สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับเมื่อสักครู่นะครับผม พูดค้างไว้นะฮะค้างไว้ ในส่วนของ การเข้าร่วมชั้นเรียนของนักเรียนนะครับใน รายวิชานั้นๆนะครับ พูดค้างไว้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ที่พูดค้างไว้เพราะว่าตัว Screencastify ที่เป็น Extension ฟรีนะครับบน Google Chrome มันตัวฟรีเนี่ยมันจะอัดได้แค่ 5 นาทีนะครับพอ 5 นาทีปุ๊บตัดไปเลยนะครับ ก็ผมจะมาต่อด้วย part 2แล้วกันนะครับ นะครับ ตัวนี้นะฮะตัวนี้ ตัวโค้ดสำหรับเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับก็คือตรงนี้ ภายใต้รหัสรายชื่อรายวิชานะครับ จะอยู่ใต้ชื่อรายวิชาให้ท่านอาจารย์คลิกนะครับตรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยจะพบโค้ดนะครับสำหรับเข้าห้องเรียน ให้ท่านอาจารย์นำโค้ดเนี่ย ไปโพสต์ไว้ในกลุ่มไลน์กลุ่มของรุ่นแต่ละรุ่นหรือว่าของนักศึกษา แต่ละห้องนะครับ ไลน์กลุ่มนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเข้าร่วมชั้นเรียน วิธีที่1นะครับก็คือก๊อป Classroom Code เนี่ยไปในไลน์กลุ่มของนักเรียนนะฮะ วิธีที่2ก็คือให้ท่านอาจารย์มาที่นะครับ people นะครับหรือว่าผู้คนนะครับในฉบับภาษาไทยที่เขียนว่าผู้คนใน people เนี่ยจะมีแยก2ส่วนก็คือครูกับนักเรียนนะครับ ในส่วนของนักเรียนเนี่ยให้อาจารย์คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ สำหรับการเชิญนักเรียนเข้าร่วมชั้นเรียน แล้วนำอีเมลของนักเรียนนะครับพิมพ์เข้าไป แล้วก็กด invite อันนี้ก็เป็นวิธีที่2นะครับในการเชิญนักเรียนเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ โอเค และวิธีการเชิญ ครูนะครับเป็นผู้ช่วยสอนก็เช่นเดียวกันนะครับไปที่เครื่องหมายรูปคนนะครับที่มี เครื่องหมายบวกนะครับ ตรงส่วนนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูนี่ฮะ นี่ รูปคนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนี่ฮะ ให้คลิกนะครับแล้วก็ พิมพ์อีเมลของครูผู้ช่วยสอนท่านนั้นลงไปนะครับ แล้วก็กด invite นะครับ invite ด้านล่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ผู้ช่วยสอนท่านนั้นนะครับต้องเข้าไปที่ classroom.google นะครับ แล้วจะมี รายวิชาที่ได้ถูกเชิญนะ ปรากฏขึ้นมาให้อาจารย์ท่านนั้นกดยอมรับ เข้าเป็นผู้ช่วยสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงจะเข้ามาใน Classroom นี้ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการ เชิญนักเรียนเข้าร่วมชั้นเรียนกับเชิญอาจารย์ผู้ช่วยสอนนะครับเข้ามาใน Classroom ที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาแนะนำการสร้าง classwork นะครับ การสร้าง classwork นะฮะ และการสร้าง title ขึ้นมาตรงข้างๆนี้นะฮะอย่างเช่น title บทที่1นะฮะบทที่ 2 บทที่ 3 บทที่ 4 เวลานักเรียนนะครับที่อยู่ในคลาสเรียนอยากเรียนบทที่ 1 ก่อนก็คลิกที่บทที่ 1 ก็จะปรากฏเฉพาะบทที่ 1 ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีนะครับ สวัสดีครับ